4 เทคโนโลยีที่คุณต้องรู้ในการรีดตะกอน จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงวิธีการกำจัดตะกอนที่มาจากระบบบำบัดน้ำเสียหากเราพึ่งพาวิธีทางธรรมชาติโดยการใช้ลานตากตะกอนเราก็จะต้องใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์หรือความร้อนมาระเหยน้ำหลังจากนั้นก็จะเหลือตะกอนเราก็นำตะกอนเนี่ยออกไปกำจัดแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้ตะกอนแห้งเร็วขึ้นหรือมีปริมาตรลดลงลดต้นทุนในการบริหารจัดการโดยปกติแล้วมี 4 เทคโนโลยีที่ใช้กันทั่วไปในโรงงานอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่ 1 คือ Filter Press เทคโนโลยีที่ 2 คือ Belt Press เทคโนโลยีที่ 3 คือ Decanter และเทคโนโลยีสุดท้ายก็คือ Screw Press นั่นเองเทคโนโลยีที่ 1 Filter Press เครื่องจักร Filter Press จะมีถุงฟิลเตอร์เรียงซ้อนกันเป็นแถวยาวจากนั้นเราจะสูบน้ำตะกอนเข้าไปเติมในถุงเหล่านั้นจนเต็มทุกถุงแล้วทำการบีบอัดด้วยระบบไฮดรอลิกหรือ pneumatic โดยระยะเวลาในการบีบอัดจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงการบีบอัดนั้นทำเพื่อให้น้ำไหลออกจากถุงฟิลเตอร์ส่วนตัวเนื้อตะกอนจะติดอยู่ในถุงฟิลเตอร์เมื่อทำการบีบอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะนำคนมาแกะตะกอนที่ติดอยู่ในถุงฟิลเตอร์แล้วนำไปกำจัดข้อดีของระบบ filter press นะครับก็คือเราจะได้ sludge cake ที่มีความแห้งอยู่ประมาณ 30-40% ส่วนข้อจำกัดก็คือเราจะต้องทำงานเป็นแบบหรือเป็นรอบๆไปและเราก็ต้องอาศัยคนมาแกะตะกอนจากถุงทุกครั้งเทคโนโลยีที่ 2 Belt Press เทคโนโลยีนี้จะเป็นการรีดตะกอนด้วยระบบสายพานโดยสายพานดังกล่าวจะมีรูพรุนเพื่อให้น้ำไหลผ่านไปได้ เมื่อเราสูบน้ำตะกอนเข้าสู่ระบบ belt press น้ำก็จะไหลผ่านรูพรุนของสายพานแยกออกไป ส่วนตะกอนก็จะถูกบีบอัดด้วยสายพานและลูกกลิ้งจนได้ค่าความแห้งตามที่เราต้องการ ข้อดีของ belt press นะครับ คือสามารถทำงานแบบ continuous หรือที่เราเรียกกันว่าทำงานแบบต่อเนื่องได้ ส่วนข้อจำกัดของ belt press ก็คือน้ำตะกอนจะต้องมีความเข้มข้นอยู่ระหว่าง 1-2% และใช้น้ำในการล้างทำความสะอาดมาก การบำรุงรักษาก็ต้องใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูแล และไม่เหมาะกับการรีดตะกอนที่มีลักษณะเป็นไขมัน เพราะอาจทำให้อุดตันได้ เทคโนโลยีที่ 3 Decanter เป็นเทคโนโลยีการแยกตะกอนโดยใช้หลักการแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง หรือที่เราเรียกว่าแรงเซนทริฟิวจ์โดยตะกอนที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำจะถูกแรงเหวี่ยงหนีจากจุดศูนย์กลาง และถูกใบกวาดสกรูกวาดตะกอนออกไปยังทางออกของเครื่อง decanter นั่นเอง ข้อดีของเทคโนโลยีแบบ decanter นั้นก็คือ เครื่องจักรจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับเครื่องรีดตะกอนชนิดอื่น ๆ และใช้คนในการ operate น้อยกว่าสำหรับข้อจำกัดของ decanter นะครับ ก็คือ ใช้พลังงานสูง เพราะจะต้องใช้มอเตอร์ที่มีกำลังสูงในการทำงาน ราคาของเครื่อง decanter ก็มีราคาสูง เมื่อเทียบกับเครื่องรีดตะกอนชนิดอื่นๆ มีการสึกหรอสูง และมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่อนข้างแพง มีเสียงดังในขณะทำงาน และสามารถแยกตะกอนได้แค่บางชนิดเท่านั้น เทคโนโลยีที่ 4 Screw Press ถือเป็นเครื่องรีดตะกอนที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ สามารถรีดตะกอนได้จากระบบบำบัดน้ำเสียหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นระบบ Activated Sludge ระบบ Aerated Lagoon ระบบ UASB หรือตะกอนที่มาจากระบบบำบัดทางเคมี โดยหลักการทำงานของเครื่องรีดตะกอนแบบ screw press นั้น จะใช้ตัวสกรูเพื่ออัดตะกอนเข้าไปในกระบอกสกรูซึ่งจะมีองค์ประกอบหลักคือชุดแหวน ที่เป็นตัวช่วยในการแยกตะกอนออกจากน้ำซึ่งจะประกอบไปด้วยแหวนที่เป็น fixed ring และ moving ring โดยจะทำหน้าที่เสมือนเป็นตัวกรองที่กรองน้ำกับตะกอนให้แยกออกจากกัน โดย fixed ring และ moving ring นั้นจะติดตั้งสลับกัน และมีการเว้นระยะช่องว่างเล็กๆ ซึ่งช่องว่างดังกล่าวจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เป็นทางออกของตะกอนทำให้ตะกอนที่ออกมามีความแห้งอยู่ที่ประมาณ 15-20% ข้อดีของเครื่องรีดตะกอนแบบ screw press นั้นมีหลายข้อนะครับ 1. สามารถรีดตะกอนที่มีค่าความเข้มข้นตั้งแต่ 0.2% ได้ 2. ไม่จำเป็นต้องติดตั้งถังทำข้น เนื่องจาก screw press ถูกออกแบบมาให้มีระบบทำข้นในตัว 3. สามารถทำงานแบบอัตโนมัติได้ 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้คนดูแล 4. ใช้พลังงานน้อย เนื่องจากระบบส่งกำลังเป็นแบบรอบช้า พร้อมทั้งสามารถปรับการทำงานได้ด้วยระบบ control ผ่านหน้าจอ touch screen 5. ใช้งานง่ายด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติ 6. วัสดุในการผลิตเป็นสแตนเลสเหมาะกับการใช้งานในกระบวนการบำบัดน้ำเสีย 7. การบำรุงรักษาน้อย ง่ายต่อการดูแล ส่วนข้อจำกัดของ screw press นะครับ ก็คือเราจะต้องป้องกันไม่ให้ของแข็งหลุดเข้าไปในกระบอกสกรูเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายกับสกรูและแผ่นริงนั่นเอง จากข้อมูลที่ผมนำมาแชร์เทคโนโลยีการรีดตะกอนทั้ง 4 แบบ จะเห็นว่าเทคโนโลยีการรีดตะกอนแบบ screw press เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโรงงานของคุณในการรีดตะกอนได้ ในคลิปถัดไปเราจะมานำเสนอส่วนประกอบของเครื่องรีดตะกอนแบบ screw press อย่างละเอียด
พบกับเนื้อหาที่เต็มไปด้วยความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆและเคล็ดลับในการเพิ่มประสิทธิภาพโรงงานของคุณผ่านทางช่อง GOTCORP Channel โดยผมปิงอัธวิทย์แล้วพบกันนะครับ